อีกหนักเข้าไปอีกค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ มีแมลงชนิดหนึ่งที่กำลังระบาดนั่นก็คือแมลงบั่วนั่นเองนะคะเขาบอกว่าถ้าออกระบาดมาเนี่ยส่งผลให้นาข้าวที่กำลังใกล้เก็บเกี่ยวของชาวนาเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ค่ะ
นาข้าวที่กำลังออกรวงใกล้จะเก็บเกี่ยวของเกษตรกรตำบลย่านยาวอำเภอเมืองพิจิตรกว่า สามพัน ไร่ ต้องเสียหายเกือบทั้งหมดจากการระบาดของแมลงบั่วซึ่งเป็นศัตรูข้าวที่มักจะเข้ามาเจาะลำต้นเพื่อวางไข่นะคะก็ทำให้ข้าวนั้นไม่โตและยังทำลายยอดอ่อนและรวงข้าวเสียหายค่ะนอกจากนี้ยังทำให้ต้นข้าวแตกกอมากผิดปกติและจะไม่ออกรวงเลยค่ะ
ชาวนาในตำบลย่านยาวคุณวันชัยปั้นม่วงเขาเล่าให้ฟังค่ะว่าหากพบว่าแปลงนามีแมลงบั่วลงกัดกินข้าวก็ยากที่จะกำจัดค่ะและถ้าไม่ควบคุมการระบาดภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะแมลงบั่วนี้มันจะระบาดไปทั่วท้องทุ่งนาเลยค่ะก็จะสร้างความเสียหายแก่นาข้าวทั้งหมดสุดท้ายแล้วก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการจุดไฟเผาต้นข้าวทิ้งทั้งหมดค่ะ
แมลงบั่วเป็นแมลงที่มีขนาดเล็กนะคะขนาดใกล้เคียงกับยุงค่ะวิธีป้องกันแมลงชนิดนี้ก็คือใช้แสงไฟดักล่อแมลงและทำลายทิ้งในต้นฤดูหรือว่าทำลายพืชอาศัยของแมลงบั่วค่ะหากมีการระบาดรุนแรงก็ควรที่จะใช้สารฆ่าแมลงในการลดความเสียหายและก็ต้องใช้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะหรืออาจจะไปปรึกษากับทางเกษตรกรจังหวัดในพื้นที่ก็น่าจะเป็นการหยุดการระบาดของศัตรูข้าวชนิดนี้ได้ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะของบรรดาพี่น้องชาวนาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองไปปรึกษาเกษตรจังหวัดได้นะคะในขณะเดียวกันเกษตรจังหวัดเองก็ต้องลงพื้นที่ให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้ความรู้ความเข้าใจประชาชนถ้าหากมีความจำเป็นต้องใช้ยาศัตรูพืชนั่นเองนะคะเราเปลี่ยนบรรย
ค่ะ